เผยความลับความเชื่อเรื่องแมวมงคลในตำนานล้านนา แมวเป็นสัตว์ที่เลี้ยงคู่กับคนมาอย่างยาวนานนะครับ ปัจจุบันตลาดสัตว์เลี้ยงจำพวกแมวกำลังได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ เนื่องจากยุคสมัยและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้คนเรามักหันนิยมเลี้ยงสัตว์เลี้ยงกันมากขึ้น แต่เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าในอดีตนั้นสำหรับทางเหนือล้านนาแมวเป็นหนึ่งในสัตว์มงคลอันขึ้นชื่อนะครับ แล้วก็มีลักษณะพฤติกรรมของแมวและต่อไปนี้ผมจะนำเสนอเรื่องราวของแมวที่ใช้ในทางตำนาน ความเชื่อล้านนาจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ 1. ในการขึ้นบ้านใหม่ของคนเหนือล้านนาในอดีต ถ้าทำการวันอังคารให้แมวขึ้นก่อน พร้อมของมีคม มีหอก ดามทั้งหลายทำให้บ้าน เรือนแคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีขโมยขโจร 2. ถ้าบันไดบ้านอยู่ในทางทิศใต้วันขึ้นบ้านใหม่ ให้เอาแมวกับฟักมนขึ้นก่อนจะเจริญรุ่งเรืองดี 3. หากฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลนอกจากพิธีขอฝนกับปลาช่อน ขอให้ฝนตกด้วยการแห่นางแมว โดยจะนำแมวตัวแม่มาแต่งตัวอย่างคน นำแห่รอบหมู่บ้านชุมชน คนที่พบเห็นให้สาดน้ำใส่แมวแล้วฝนจะตก 4. หากกินปลาแล้วก้างติดคอให้เอาเท้าหน้าของแมวนั้นเกาคอ ก้างจะหลุดออกโดยง่าย 5. หากก้างติดคอนานทำอย่างไรก็ไม่ออก ให้ทำน้ำมนต์แมว โดยนำน้ำใส่ภาชนะไปตั้งข้างแมว พอแมวดมหรือเลียกินน้ำแล้ว ให้เอาน้ำมนต์แมวไปให้ผู้ป่วยดื่ม ก้างจะหลุดไหลไปกับน้ำ ปัจจุบันการทำน้ำมนต์แมวคงไม่จำเป็นอีกต่อไป และเสี่ยงที่จะนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายมากกว่า หากใครก้างติดคอ ก็แนะนำนะครับ ให้ไปหาหมอจะดีกว่านะครับ 6. หากกำลังนั่งอยู่กับแมวจู่ๆแมวก็ลุกพรวดพราดขึ้นมาเอาเท้าล้างหน้า ทายว่าไม่นานจะมีคนมาหา 7. ลกแมวคือของวิเศษสำหรับการช่วยการค้าขาย เป็นของนำโชคยิ่งใหญ่ที่หาได้ยาก หากได้ลกแมวมาแล้วนำมาเสกคาถาบูชา ตากแดดให้แห้งสนิท เอาปิดทองบูชาต่อด้วยจะนำโชคลาภมาให้กิจการค้าขาย เป็นของขลังยอดนิยมยิ่งนัก 8. ในสมัยโบราณยังมียันสักแมว คาถาแมวดำ กล่าวว่าจะเป็นยันขาม หรือแคล้วคลาดปลอดภัย และให้เสน่ห์เมตตา ถ้าชายใดได้ไว้นะครับ จะเป็นชายเหนือชาย เอาละครับ คำถามวันนี้นะครับ ผมถามว่าในพิธีการนะครับ แห่นางแมวนั้นเราจะใช้แมวตัวผู้หรือว่าแมวตัวเมีย เอาละครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันครับผม